ฮะ
ก็ไม่ได้ชอบใส่นะแต่ว่านี่ฉันต้องใส่ บ้าจริงเขิน
เหรอ
ฮะ
เขินอะไร
เป็นอะไร
บ้านก็ไม่หรอกไม่จะใส่
ใครมากคนที่บ้านเขาก็รู้แล้วเวลาเธอไปอาบน้ำเธอไม่หยิบกางเกงในไปด้วย ก็เราไม่ใส่อะไรอย่างเงี้ย
ดูน้ำ
ตาย
เหรอเอานั่นเหรอ
ฉันก็ยังเวลาฉันหยิบไปฉันชอบใส่กางเกง
บาย
เอางี้เลยเหรอ
กางเกงเว้ย ใครจะไปหยิบแหม
ไหนใครจะโชว์
เออใครใส่กางเกงในนะ
นี่ไงโว
แต่ธรรมดาอยู่บ้านแค่ใส่กางเกงในอย่างเดียวแล้วก็นอนไม่ได้ใส่อย่างอื่น
หืม
ใส่กางเกง
กางเกงในอย่างเดียวเลย
ใช่ใช่พี่เดียมเคยเล่าให้ฟัง
โคตรเจ๋งเลยอ่ะ อยู่บ้านที่ไม่ใส่อะไรนอนเลยอ่ะ
เดียวกว่า
ไม่ห่มผ้าด้วย
พี่ถังเบียร์อยากไปพี่ถังเบียร์อยากไป
นอน
ทำได้ยังไง
พี่ถังเบียร์อยากไปท่านี่
เขาอยู่บ้านดีกว่า
พออยู่บ้านพี่ถังดีกว่า
บาย
แซวไม่หยุด
น่าจะหาขนาดนั้น
ชอบแซว
เดี๋ยวก่อนฉันหาประเด็นพี่เบลก่อนเดี๋ยวก่อนฉันยังหาไม่เจอตอนเนี้ย
แต่ผู้หญิงธรรมดาใส่กางเกง
ไม่มีค่ะพี่
เสียใจที่เธอเป็นคนไม่มี
ในนอนเนี่ยใช่ปะ
ใส่อ่ะ
ประเด็นอะ
ไม่แต่ว่าผู้หญิงใส่ไม่ใส่ก็
ขาเธอไง
ตอนนี้ขาฉันไม่เป็นประเด็นแล้วแหละมันอยู่ที่เธอ
เฉยๆ สรีระมันไม่ได้แบบ
มันไม่ได้เห็นใช่ไหมว่าใส่หรือไม่ใส่
อืม
ตั้งแต่ฉันย้ายมาอยู่ฝั่งนี้ฉันโดนตลอด
แต่ของผู้ชายมันจะดูออกว่าใครใส่ไม่เสีย
แต่
เอาเหรอ
ของผู้ชายนี่รู้เรื่อง
อะไรนะ
ถึงพี่เทียมไม่บอกก็ดูออกว่าใส่หรือไม่ใส่
เห็นไหมสารภาพมาละ
เห็นไหม
นี่เธอไม่เคยมองหน้าพี่เทมใช่ไหม
ช่างเป็นคนช่างสังเกตจริง
มอง ไม่ใช่ เวลาตื่นนอนทุกคนมัน
หรือว่าต้องครูใหญ่ไว้ขึ้นไปพูดอะไรคงดู
มันมันเป็นเรื่องอะไร
บาย
ๆเวลาตื่นนอนอะไรอ่ะ
แล้วเดี๋ยวนอนเลยนะ
ฮะ
มันจะรีบลุกไม่ได้ไงถ้าไม่ใส่กางเกงในอ่ะ
ทำไมวะ
มันปวดฉี่
อ๋อ
เดี๋ยวฉี่แตกนะ
อืม
ผู้หญิงเขาไม่รู้เรื่องหรอกพูดไปก็เท่านั้นแหละ
อืม
แต่ผู้หญิงก็ไม่ได้โง่นะ
เออ
ฉันก็เรียนตั้งแต่สาวอยู่นะ
อันนี้ของคุณเด็ก
ใช่ฉันก็เรียนแล้ว
เอาละเขาเขามีวิชาเขาบอกได้เหรอเวลาตื่นนอน
ฉันว่าเราเปลี่ยนเรื่องไหม
บอก
เปลี่ยนเรื่องเหอะ
เป็นเรื่องปกติของผู้ชาย
ไปเข้าห้องน้ำไหมกับปุชี
ก็ครูสอนชีวะบอก
เข้าห้องน้ำไปเข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำเถอะ
พี่ไม่เห็นจะรู้เลย
เอา
เอาเอายังไม่จบ
ไม่
ยังไม่จบ
แล้วนักลาบอ่ะ
ฉันว่าพี่ถังไม่ได้อยู่สายสามนะ
นักล่ะ เดี๋ยวก็มีกระเป๋าไปวางอยู่ข้างหน้า
ต้องใส่สามของพวกเราเนาะ
สายสามคือพวกเรา ตัวนี้มีสายสามสี่คน
สายสามเอาง่ายๆนะหลับๆอยู่พอได้ยินปุ๊บตื่นขึ้นมา
พี่ตองแม่บอกว่าอย่าเสียงดัง
ไม่พี่อยู่กับ